Sixpack One สวัสดีครับ อย่าเพิ่งซื้อเครื่องออกกำลังกาย หากคุณยังไม่เคยเห็นเครื่องช่วยออกกำลังกายลดหน้าท้อง สิบ จุดตัวนี้ครับ เล่นง่าย มีสปริงช่วยดันหลัง เครื่องช่วยออกกำลังกายตัวนี้ยังสามารถบริหารร่างกายได้ครบทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารหน้าท้องสำหรับมือใหม่ หรือว่าจะเป็นการบริหารแขนพร้อมกับหน้าท้องในการทำท่าท่าเดียว เช่นท่าซิทอัพต่อยมวย เครื่องตัวนี้นะครับยังเป็นเครื่องอเนกประสงค์จริงๆ สามารถบริหารได้ทุกส่วนเลย และที่ดีที่สุดก็คือคุณไม่ต้องบริหารทีละส่วนทีละท่า แต่ว่าคุณสามารถบริหารหลายๆ ส่วน ภายในการออกกำลังกายท่าเดียวครับ แน่นอนการบริหารแบบนี้ดีกว่าการวิ่ง เพราะว่าการวิ่งจะใช้แค่ขาเพียงเท่านั้น แต่การที่คุณใช้เครื่องจะสามารถบริหารหลาย ๆ ส่วนภายในท่าเดียวครับ ตอนนี้ทางร้านเพิ่งอัปเดตโปรโมชั่นนะครับ เพิ่มของแถมมากถึง หก อย่างครับ ของแถมทุกอย่างนั้นทำมาเพื่อให้คุณได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เช่น DVD ตัวนี้นะครับผม สอนเล่นเพียงแค่กด play และเล่นตามไปกับเทรนเนอร์ของเราครับ ทุกอย่างจัดชุดมาให้คุณเล่นแล้วเห็นผลนะครับผม ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ถ้าคุณเคยอยากจะลดน้ำหนัก อยากจะลดความอ้วน ลดพุง ลดไขมันแล้วไม่เห็นผลนะครับผมทำตามเราให้เราช่วยคุณทุกอย่างจัดมาให้คุณแล้ว เพียงแค่คุณใส่แผ่นแล้วก็เล่นตามทำตามคู่มือของเราทำตาม DVD ของเรา รับรองครับผมคุณจะเห็นผลอย่างน่าตกใจภายใน สามสิบถึงหกสิบ วันครับ